ความรักความจริงใจของคุณทำให้เขารู้สึกยังไง ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The Devil นะคะ พลังงานของคนราศีมังกร สองดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุน ตุลกุม หกดาบ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ Temperance พลังงานของคนราศีธนู แปดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ ราศีมังกร ราศีธนูนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีความเจ้าเล่ห์ด้วยก็ได้ ขยันอดทน ปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอนะคะ อาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ แต่ไม่เคยสนใจรูปร่างหน้าตาหรือว่าภาพลักษณ์ภายนอกเลยนั่นเอง ชอบอยู่นิ่งๆ ชอบอยู่ตามลำพัง ไปไหนเองนะคะ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร เพื่อนน้อยมากๆ เก็บตัวสุดๆ เวลามีปัญหา เวลาพบเจอกับอะไร ไม่ค่อยบอกใคร ชอบที่จะแก้ไขปัญหาตามลำพัง เป็นคนเก่ง เก่งพอตัว แล้วก็มีลูกเล่นที่แพรวๆมากๆ แต่ไม่ใช่คนเจ้าชู้ กลับกันเก็บเนื้อเก็บตัวสุดๆเลยนั่นเองนะคะ ในความรักอาจจะเป็นรักทางไกลด้วยนะคะ ติดต่อสื่อสารผ่านช่องทางออนไลน์ ปิดตัว ปิดตา ปิดใจเลยนะคะ ในพลังงานของคุณ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่คุณอยากรู้ใจเขา เขาคือใครนะคะ หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เจ็ดดาบพลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม สามไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู สี่ไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เดอะซันพลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุไฟ เป็นคนที่มีความสุขกับตัวเอง หนักแน่นมั่นคงจริงใจ มีความชัดเจน อบอุ่นอ่อนโยนอ่อนหวาน เซนซิทีฟมากๆ มีความลับ เก็บความลับอะไรบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นคนที่ชอบเซอร์ไพรส์ก็ได้ พลังงานของคนคนนี้แม้จะมีความลับเก็บความลับไว้ แต่ว่าเขาเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ เป็นคนที่มีความมั่นคง เป็นคนที่มีความชัดเจน มีหัวใจที่หนักแน่นมั่นคงมากๆนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเป็นรักทางไกล ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่พูดคุยติดต่อถามไถ่กันทุกวันนะคะ บางคู่อาจจะเป็นรักต่างวัยด้วยนะคะ แต่ว่าบางคู่ก็อาจจะเป็น คู่ที่พัฒนามาจากคนรู้จัก แล้วกลายมาเป็นคนรู้ใจก็ได้เช่นกันนะคะ ต่างคนต่างรักกันแบบเหนียวแน่นมากๆ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ สามารถบริหารเสน่ห์ของตัวเองได้ แต่คุณก็เลือกที่จะปิดตัวเองนะคะ แล้วก็เก็บหัวใจของตัวเองไว้ให้กับเขา ตัวเขาเองอยู่ห่างไกลกับคุณก็สามารถโกหกคุณได้ สามารถเก็บความลับหรือว่าทำอะไรลับหลังได้ ก็เลือกที่จะมั่นคง เลือกที่จะรอคอยคุณแค่เพียงคนเดียวนั่นเองนะคะ ต่างคนต่างจริงใจให้กัน ต่างคนต่างมีกันและกันนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วความจริงใจของคุณนะคะ ทำให้เขารู้สึกยังไง ความรักความจริงใจของคุณทำให้เขารู้สึกยังไงนะคะ การทะเลาะปัญหาอุปสรรคคนใกล้ตัวคนรอบตัวนะคะ คนที่อยู่แวดล้อมก็ได้ หรือว่าปัญหาที่มาจากคนอื่นที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากคุณแล้วก็เขานะคะ ความเป็นอิสระนะคะ รู้ใจกันและกันนะคะ มองตาก็เข้าใจ คู่ที่เป็นเหมือนสวรรค์สร้างสวรรค์เปิดทางให้มาพบมาเจอกันนั่นเอง คู่ที่ลงล็อกกันมากๆนะคะ ตรงสเปค ตรงใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวคุณ เขารู้สึกดี เขารู้สึกชอบมากๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเป็น เขาก็รู้สึกภาคภูมิใจมากๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ไว้ใจเชื่อใจ รู้สึกสบายใจที่มีกันและกันนั่นเอง พูดคุย ปรึกษา ปรับใจนะคะ พูดคุยกันได้ทุกเรื่อง รู้สึกสบายใจที่สุดที่ได้อยู่กับคุณ รู้สึกเป็นอิสระ รู้สึกถึงความไม่ผูกมัด ไม่จำกัด ไม่ขีดเส้นให้ แต่ละคนต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ สามารถทำในสิ่งที่อยากทำ สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ อยู่ด้วยกันแล้ว หรือว่าคบกันแล้วไม่ได้รู้สึกอึดอัดรำคาญใจนั่นเอง ไม่ว่าจะมีปัญหา มีอุปสรรค มีความไม่เข้าใจ หรือว่าปัญหารอบตัวรอบข้างอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ไม่ได้ทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาลดน้อยลงไปหรือว่าไม่เข้าใจกันนั่นเองนะคะ ความรักที่มีหนักแน่นเหนียวแน่นมากๆ มีความเข้าใจกันมากๆ ไม่ว่าต่างคนต่างจะทำอะไร พร้อมจะ support พร้อมที่จะเข้าใจกันเสมอ ความรักความจริงใจของคุณทำให้เขารู้สึกยังไงนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำแล้วก็คุณเป็น เขารู้สึกยินดีแล้วก็ภาคภูมิใจมากๆนะคะ